เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
เป็ดตัวอัน ตัดให้เป็ดกินตัว
แล้วเราบอกโอ้ยอหยังเนี่ย
เอาไหมเอาไหมเฮ้ยใหญ่บ่จัง
คิดว่าเป็ดโผย
เอาหนึ่งสอง
ลูกเขาเสียเวลาเลย
เออเอาได้แล้ว
เออแล้วมันว่า
โอ้ยเนาะ
โอ๊ย ตัดพึดเป็ดกิน
จะเคยเห็นเป็ดพะมันอยู่
เออยามยามมันบ่แข็งก็ตัดปึ๊บเป็ดกินเลยไหม มันก็สิแข็งซุมื้อไหม
จะเคยเห็นเป็ดมันหมุนกี่ดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหม่
มาซื้อเสื้อซอยในเด้อจ้าหอดงานแล้วจ้า
อยู่ที่
มองจอดรถอยู่ที่พัทยาสายสามนะจ๊ะ
เออเออ
ลานป่าเกื้อ
ลานป๋าเกื้อ
อันนี้จังหวัดอะไรจำอันนี้จังหวัดฮาบอกนะอันนี้จังหวัดอะไร
ชลบุรี
ชลบุรีถูกต้องแล้วครับโอ้เก่งมากเลย ไม่นึกว่าลูกจะเก่งขนาดนี้
เอา
นึกว่ามันสิตอบระยองไหม
เจ้าเห็นหน้าตา
เอาดีใจตัวเนาะลูกสลาดเนาะ
ดีใจก่อน
เออ
รุนแรงนะคำนี้
โอ้ย
เนี่ยอะ
เฮ้ยดีถ้าผิดแปลกๆเด้
ต้องรู้สึกแบบไหน
เนี่ยก็
แปลกๆว่าหญิง
แล้วต้องรู้สึกแบบใดอ่ะ
เออ ดีตัวนั่งตอบว่าระยองเนาะถ้าละถ้าตอบระยองนี่ผิด
มันนี่ล่ะจำได้ว่าพ่อวูด
ปกติ
แต่จริง
เอาตุ๊กตามาให้ล่ะ
ๆแล้วพัทยาเป็นเขต
ใช่จำได้ไหมตัวแรก
ตอนที่พ่อกำลังพาหล่ะไป
ใช่
พัทยา
ตัวแรกเลย
ไปเล่นพัทยาน่ะ
จำ จำได้ไหม ตัวแรกเลย
ก็ได้อยุ่หนีได้ล่ะตุ๊กตาเออพ่อกันใช้พาอุ๋งอิงไปทะเล
เออ
มือมือนั่น
แมน
ถ้าเด็ดตี
บัดนี้
แมน
คิวใช่ไหม
เห็นพ่อเอกกับแม่หน่อยไปจอดรถอยู่บนนี่ล่ะแล้วเบิ่งว่าเอ๊ะสองคนนี้เป็นไผวะ
หน้าตาคือหัวกี่เดียว
อ๋อ คือซุมมาหลักของเนินบอ
ไอ้นี่แหละ
บ่เห็นแล้วมีเห็นมีหลังอยู่ท้ายรถ
เออ
แล้วเห็นน้ำไปทุกเมื่อ แต่บ่รู้ว่าเป็นพ่อกับแม่ของอิง
เออ แมนบอแรกๆกันบอ
แม่นจ้ะก็เห็นก็เหลียวเบิ่งอยู่ว่า เอ๊ะเพิ่นเป็นไผเพิ่นคือมาน้ำตลอดแท้
สีไหนก็ซื้อโลดงามสุสี
แม่นแม่นจ้ะเลยจอดรถอยู่ไกลๆหมู่แต่ว่ารถเราน่ะมีหลังของซั่นเด้
ก็เป็นน้ำหนามึงหันละ
ไป
เอาเนี่ยไปหาเอดีกับอ่าหนาไอเบียร์ก็คือกันเถอะสัว
พอเปิดมาตั้งปีเดียวกัน
เลยเอาคือหนาคือกันเถอะมึงเนี่ย
มาไกลเดิบได้นี่ มาทาอัน
แม่หนาสีเดียวกันเลย
มาทาอเมซอนผู้ได้นี่ไหม
คือลูกนกเนาะ
เดินทางมาไกลมาทาอเมซอนผู้ได้เออ
ยาบอกพ่อ
รุ่นหายากครับ
ปาดหนาสีคือกันเลยแหมปาดโอ้ย
สะอ่อนเนาะ
สอน
กันได้ไหวเท่านั้น
เพราะเขาอยากได้อัน ลูกเราไปเป็นนางเอกซ่องข่อยเด้นี่เด้สูบลมสูมือมึงเห็นบ่อ่านหมอลำบอยนะโอ้คนเบิ่งดีดี
พอจะมามารับบ่อยเราจอยจะมาเจ้า
เดินทางมาไกลเนาะ
ใช่
เจ้าเราภูมิใจเลยเจ้าก็เจ้า
ครับผม จ้าจ้าปาดมาแต่สวีเดนบ่ใกล้ๆร้อยเอ็ดเนาะ
แต่บ่มีมือ
อ่าทายแม่ทาย
สวีเดนอยู่ไสไก่ร้อยเอ็ด
ขอบคุณครับ
มาไล่โอนมาอยู่เด้อ
จ้าจ้าจ้ามามามาอืม
กดไลค์ตลอด
มาทายมาทายมา เออ มามา
เสียเสีย
โอ้ยข่อยหัวตลอด
หมอลำหมดเลย
จ้า จ้ะ
คณะใดที่ลำใหญ่เนี่ย
เสือเด้อเสือ เสือ เสือเสือละคนไม่ใช่เหมือน
ได้พลังมาได้ใส่เนาะ
มีบ่มีบ่ใส่นี่มีบ่
โอ้ย
มีอยู่แม่นบ่
ยากดิ
บ่อันซื้อให้เราแหน่
อาจารย์กินฮอดเด้อมาเรียนน้ำผมแน่
มันบ่มีใส่ แกไม่ว่าง พอดีพี่แก
เลย
บ่ได้ไปสอนนิดหน่อยเนาะตั้งแต่คุณ
หายไวๆเด้อจ้า
โอ้ยไปหาใส่ยากเด้
เราไปโรงเรียนสอนนิดหน่อยเลยเนาะ
ยายหยุบ
บ่เป็นหยังจ้า ขายน้ำแน่น่ะ ขอบคุณค่ะ
ออกฉากสองก็ยังชั่ว
เอาขึ้นเลยออกฉากสอง
เขาเล่นสองฉากลูกลำก่อนสองฉาก
เลิกตอนใดเนี่ย
อ่า
แท้
ไปถามกำนันแกะเลยอยู่ตรงนั้น เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันกำนันแกะนั่งอยู่นะแต่ว่าได้ยินว่า
อ๋อ เป็นพ่อเอกก็แล้วแล้ว
ๆวันนี้เต้ยลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
เออ
ประกาศโดยทั่วกันนะคะ
ห้ามจมนะข่อยนี่ละจมผู้แรกและข่อยนี่
ยาวๆกันไปจ้า
ตอนนี้จักสีสงสารผู้ใดระหว่างนักร้องกับนักดนตรี
จมแต่เพลงแรกขึ้นพุ่นละ
โอ้โห เสื้อเสื้อ เสื้อ เสื้อสวยมากเลย มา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 
ซื้อซอยแน่พอยุด
เออป้าดพอหยุดสื่อซอยแน่
บุ้ยเหม็นพะนา บ้านช่อง
ไม่ไม่เขาล่มพาดีเบียร์ไปใส่มาจากขึ้นเลยเหม็น
การชัยเหมาแล้วนะคะโอ
เข็มมาแล้วครับพี่เข็มมาแล้ว
ใส่ใส่
พี่เข็มมาแล้วหกโมง
มาซื้อเสือเด้อจ้า
เออ
เสือเด้อเสือเด้
เออ
อ
เสือเด้อจ้า
อุ้งอิงออกแล้ว
โอ้ย
เอาคือมีจังสิ
คือมีแต่
ไปหากินแต่ตอน
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาสนิทพี่น้อง
อีพอขอบอกไปหิวแล้วพี่น้องแต่ว่า
จ๋า
เจอกันที่ลานปักเกลือนะคะพัทยาสายสาม
ฮะ
ฝันเห็นสร้างทอง
แม่สร้างห้องเหรอ
แปลว่าหยัง
สิบสามหาสามเก้าสามเลขสร้าง แบบพอเอกฝันตอนนั้นมันออกเก้าสามจะไปซื้อเก้าสี่น่ะ
ฝันว่าเขาเจ้าแห่อิหยังบ่รู้หรอกแห่สร้างทองมีอยู่ตัวหนึ่ง
สร้างน้ำมาแล้วล่ะ
สร้างสาม
แต่ แต่เลขสร้างน่ะคือสิบสามหาสามเก้าสาม
เพิ่นแห่หลายหลาย
เลขปาดออกหมดแล้วสิบสามออกหาสามหรือหาสาม
คือจั่งแห่งานบวชนั่นล่ะ
มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์
จันเบิดมื้อ
วันจันทร์เมื่อนี้
วันนี้วันจันทร์จ้า
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
หกทุ่มก็เบิดแล้ว
หกทุ่มกับมอเราได้วันจันทร์นะพอ
บ่บ่ซื้อหาจ่ายหนี้เก่าก่อนเอาไหนแองจี้คือสายซะเนาะ
บ่ได้เรียกมาใหม่
พอเจ้ามือโทรมาถามข่อย
อาแป้ง
บ่ได้เรียกมาใหม่
ว่าพอกรรชัยไปไสบ่จ่าย
อิหยัง
นั่นอยู่ในลังอะ
ค่าเลขเขา
เจ้าปากปะ
เรื่องจริงบ่นี่
แองจี้ลงลงรองพื้นเบอร์อะไรน่ะ หน้าน่ะ
แรง
บ่มีซ่อน
แรงมาก
ส่วนแม่สุภาพอะดิ
โอ้ย
ขอซ่อนเนี่ย
ทิมไปใช้น้องเมื่อกี้
พ่อล่างเก็บไว้อยู่จิ
อืม
เอ๊ะ
บ่เอาดอกบ่เอาแล้ว
โอ้ยสวยเด้
หือ นี่เกาะ
เออคือสิเยี่ยมอยากน้ำ
โอ้เจบีกินนี่ยังคือเป็นตาแซ่บแท้
เอาแม่หน่อยซื้อเมซอนมาฝาก
มีอยู่ติอเมซอน
อเมซอนลัดช่องแหมมีอยู่ติ
มาซื้อเนี่ยมาซื้อเสือจ้า
เมนูใหม่ เอาเขาดีตัวเฮ็ดอีหยัง
เสือมีขายอยู่เด้อจ้า
เอาแสดงว่าสีสีเฮ็ดมาหลายๆหมดแล้วแม่นบ่ล่ะ
พ่อพี่มอนมือแรกนะไป
มื้อปิดวงเด้อสิขายดี
อิหยัง
เสื้อ มื้อปิดวงสิขายดี เสื้อ
แต่ตอนนี้นะคะคนมาซื้อซอยหลาก่อน
ต้องให้แม่หน่อยแยกล้านล่างแล้ว
เนาะ
พอการชัยเมาค่ะ บ้า
สิว่าแต่พอกานต์ชัยหยัง
เสือมาแล้วจ้า
น้องป๋อมแป๋มเหมาหนึ่งร้อยตัว
ข่อยบ่เมาดอกกระเท้าของ
เสียได้จ้าเสียได้จ้าไปเหมา
เออ ข้อยซื้อแล้วสิบตัวเหลือแต่เจ้า
มาซื้ออยี่สิค่ายอยู่
ข้อยซื้อแล้ว ข้อยซื้อแล้วสิบตัวน้องลา
อย่าสิค่าแต่ไทย
น้องลาพี่ พี่ซื้อแล้วสิบตัวน้องลา น้องลาพี่ซื้อแล้วสิบตัว พี่ซื้อแล้วลูก
ซื้อ
พี่ซื้อแล้ว
อีจังได
พี่ซื้อแล้วลูก
ซื้อพอการใช้ซื้อซอยหลาก่อน รุ่นนี้พอการใช้เพราะนั่นซื้ออยู่สิบโต
เอาถาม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 หมอนอิงพ่อซื้อไปกี่ตัวสิบเอ็ดตัวนุ่น
เกินกับเบิร์ด
สิบเอ็ดอยู่มันเจสีตัวนี้มันพันได้ซื้อนี่
อันอันเดียวกัน
ซื้อตัวนี้ก็สิบนี่ เร็ว ซื้อแจกลูกดู เร็วๆพ่อ
เมื่อคืนนี่พอได้ติปสาวบาทได้ลูก
ตีกว่าสร้างพ่อมีเงินหลายอยู่
โอ้ยสาธุเอาก่อนสาธุ
ซื้อก่อนเร็วๆซื้อ
มันซื้อแล้ว
ซื้ออีก ซื้ออีก พอกันใช
ว่าต้องใครว่าใครพอ้กันใช้
อยู่ในรถเนี่ยเอามาขายเป็นหยังเนี่ยเอาเดี๋ยวเพิ่งพอมาขายเนี่ยไปเบิ่งว่า
บอ ซื้อของหลาก่อน
เสื้อเจสซีบอ
ฮะ
เสื้อเจสซีติ
ซื้อสิบโตพุ่นมือนั่น
เออ
ซื้อของหลาก่อนแล้วเร็ว
จักโตนะไม่จักโตน่ะ
เบิ้งสิจานให้
เรียบร้อยเลย
พ่อถ้าจะเมาจะซื้อเลขถึงเลยพ่อการใช้เราใส่เบอร์
เก็บ
XL เนาะ
เอามาตัวหนึ่ง
เบอร์ L
โอ้ XL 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 L มัน
L มันหัดพุง
เอา คุณเอ็กดิพอใส่ XL
เอาสีหยังเอา
L หัดพุง
สีม่วงกับสีน้ำเงินแล้วก็สีนี่
L หัดพุง
สีนี่
อันนี้มันสองเอกมันใหญ่
เออ มันใหญ่พอ
สองเอกกับบ่เป็นหยังพอซื้อไปไว้ในรถพ่อก็ได้
บอ อย่าเป็นแม่ค้าต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า
ลายซื้อสัตว์ทุกอย่าง
เบิ่งนี่ 3XL ผมเขาเขาหัวอยู่นั่น นั่นนั่นนั่นแอลบ่ได้เด้อแอลบ่ได้เด้อนั่น เอออุ้ยได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว
มีมีมีเป็นมันเลย
เออ ได้สองตัว โอ้ย
เอาอีก แกบ่ได้ก็เอาข้างล่าง เอาตัวล่างลงไป
มาพี่น้องมาซื้อเสือซอยกัน
เอาล่างกับล่างโคตรเนาะโอ้ยนี่ตัวที่สองนี่เออ
ตัวที่สองตัวที่สอง
เออมาสองตัว
เอาอีกตัวหนึ่ง
มันก็สองมันครบแล้ว
พ่อพ่อเสือลาท่านมีไซพ่อ
เสือจ้าเสือจ้า เสือเสือจ้
น่าไป
เสือเด้อจ้ะ
า
มา มาสองตัว
เอาคิดเงิน
เออเดี๋ยวจ่ายเองดอก
เอาพ่อมันของแท้มันเป็นของฟรี
โอ้กูซื้อสิบตัวกูกระจายอยู่ เดี๋ยวจิโอนให้แม่เจ็ดร้อย
โอ้ยบ่ได้มันสิขาดทุนน้ำพ่อบ่ได้พ่อแฮงมักหลงลืมอยู่
มันอยู่ในตังค์มันอยู่ในนี้ลูก ตังค์มันอยู่ในเครื่องนี้อ้าวโอ้เออเออ
ตัวละห้าร้อยจ่ายมาพันหนึ่ง
มีอีกไหมไม่มี อันนี้ไม่มี XL เนาะอันนี้ไม่มี XL เนาะอันนี้ไม่มี XL เนาะไม่มี
ตัวละสามร้อยยี่สิบจ้า
มาเลยจ้า มาเลยจ้า
ไอ้สามร้อยห้า
พ่อเข็มพ่อเข็มให้พ่อเข็มเข็มเข็มมานี่
สองเอ็กสามร้อยห้าสิบ
ล้มอยู่จ้าใช่ล้มทุกตัวเลยจ้ะพ่อ
พ่อเข็ม
สองเอ็กมีจ้า
อ๋อพ่อเข็มซื้อ
พ่อเข็มมาซื้อ
อะ ซื้อ เออพ่อการชัยซื้อแล้วสิบสองตัว
เจ้าถือไปตายยังหลายแท้
พ่อเข็มยี่สิบตัว เออ
ว่าอยากได้สีเขียวไหมลูก
อยากได้สีผมมีขายพุ่น ไปซื้ออยู่ตลาดนัดพุ่น
คันคันที่ถามหาสีเขียว มันบ่มีกะอย่าซื้อสาต้องถามตัวที่มันมีแหล้วอาย
สีเขียวกับเขากับหนาเจ้าของเนาะ
นี่ละนี่ละจะเอาสีแดงพอมาโหลด
พ่อใช่เบอร์
เป็น
XL สอง
เบอร์ L
XL
ถ้าตายมาสอง XL
นี่มาเส้นให้พ่อ
แม่เบอร์ L ให้พ่อ
L สีละตัว สีละตัวไปเลยอะพี่น้องครับ
ตัวสองตัวครับสองตัว ใส่ใหญ่
ได้แล้วสองตัวสวัสดีครับ สบายดี เอาไปเฮ็ดอยู่ครับ โอ้ ขอบคุณครับ
พันหนึ่ง
จักตัว
สอง
บัดขายมือขึ้นขายถึงแฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเคฟใจเย็น
ถ้าให้เจ้าให้ขายแพง
ใจเย็น
ลูกกับลูกเด้นี่
กูก็ได้สองโตคือกัน
คุ้มขายติ
ฮะ
คุ้มบ่บ่เป็นหยังดอกลูก
เออพวกเข็มว่า
สองตัว
L มีรุ่นนี้แล้วก็
ถือคุ้มขายติมันบ่ลูกตั้งตั้งใจขายให้
ซื้อเดี๋ยวนี้
เออ เออ
ซื้อดีอีบ่
ซื้ออยู่ครับ
เออ
ซื้อ
ซื้อแล้วลูก
เอานี่
แค่ขอยืม
ฮะ
ขอยืมเงินสดหน่อย
ตก นี่ก็บ่ทันได้จ่ายเขาอยู่
อีหลีบ่เซ็นเซ็นเอาสามตัวรถ
โอ้นี่ไงนี่
เฮ็ดบ่ได้
พวกนี้แล้วก็
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ